สวัสดีค่ะ ใหม่นราชินีคลังแสงที่ปรึกษาการขาย Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรม แล้ววันนี้นะคะ ใหม่ก็จะพาทุกคนไปพบกับรถยอดฮิตยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรกันค่ะ และนี่ก็คือ Suzuki Swift 1.25 GLX Navi ปี 2020 ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ รถคันนี้ยอดฮิตมากๆนะคะ ใหม่เลยจะพาไปชมรอบๆคันและภายในกันค่ะ ค่ะสำหรับ Suzuki Swift รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ปี 2020 นะคะ เป็นรุ่นที่ใหม่มากๆ และปีใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูสภาพรถโดยรอบคันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับสภาพรถโดยรวมนะคะ ไม่มีร่องรอยการเขาเรียกว่านะขีดข่วนนะคะ คือโดยรวมนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ สีเนียนมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้อย่างที่บอกคือเป็นรุ่นท็อปนะคะ แล้วก็เป็นรถยอดฮิตของใครหลายๆคนเลยนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ ต้องที่มาสเตอร์เรานี่เองนะคะ แล้วใหม่จะลองเปิดท้ายรถให้ดูด้านในนะคะ ถึงความใหม่ของรถรุ่นนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มองดูภายนอกอาจจะเป็นรถคันเล็กนะคะ แต่เป็น Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็สามารถนะคะใช้สอยได้แบบคุ้มค่าเลยนะคะ เพราะว่าจุคนได้เยอะด้วยนะคะ เพราะว่ามันกว้างมากข้างในอะค่ะ เรามาดูกันต่อที่ห้องเครื่องของ Suzuki Swift รุ่นนี้นะคะ โดยรวมนะคะคือห้องเครื่องใหม่มาก และที่ใหม่บอกไปนะคะ รุ่นนี้นะคะ คันนี้เลยเนี่ยเลขไมล์เนี่ยหมื่นต้นๆเท่านั้นเองคือน้อยมากๆเลยนะคะ การใช้งานคือน้อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูภายในกันต่อ นี่มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ นี่กุญแจนะคะน่ารักมากๆเลยแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกดกุญแจก็กดปุ่มนี้แล้วก็เปิดได้เลยเห็นไหมคะ ข้างในนะคะ พวงมาลัยหนังหุ้มไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยขาดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราดูเลขไมล์รถคันนี้ที่บอกไปว่าเลขไมล์คือหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เราอยู่ภายในของ Suzuki Swift รุ่นนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูที่คอนโซลด้านนี้เลยนะคะ ด้านหน้าความใหม่ของคอนโซลนะคะ คือหนังนี่คือใหม่มากนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกว่ารถเนี่ยแค่ใหม่ต้นๆ และเป็นปี 2020 ด้วยนะคะ และก็ไล่มาที่หน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะ คือเราสามารถที่จะ ดูกล้องมองหลังได้ด้วย เห็นไหมคะความปลอดภัยเรามีให้ครบเลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ เนี่ยมีระบบนำทางให้ด้วยเห็นไหมคะ และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะคะ อันนี้เชื่อมต่อเลย แล้วก็มาที่ระบบแอร์นะคะ เป็นอัตโนมัตินะคะ หน้าจอดิจิตอลด้วยนะคะ มองง่ายสบายตา ค่ะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ 1.2 GLX นะคะ ปี 2020 อย่างที่ใหม่พาชมรอบคันและห้องเครื่องและภายในกันแล้วนะคะ คันนี้นะ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ อยู่ที่ 438,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจจะดูรถเพิ่มเติมนะคะ ก็มาดูกันได้ที่ Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ หรือจะโทรหาใหม่ได้นะคะ ที่เบอร์ 0659844139 0659844139 ที่สำคัญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย